สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านสอนำชัยรุ่งเรือง วันนี้ผมอยู่บ้านนาควาย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะฮะวันนี้พาท่านผู้ชมมาดู รั้วอีกเหมือนเคยครับ นะครับ รั้วของร้านสอนำชัยรุ่งเรืองนะครับ นะครับ ตอนนี้ รูปแบบ ปรับปรุงใหม่นะครับ นะฮะมี ร่องชัดเจน นะครับมีร่องแผ่นรั้วชัดเจน นะครับมองเห็น ชัดสวย กว่าเดิมนะครับ อ่าฮะการพัฒการทำงานก็เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ่ายคลิปการทำงาน มาให้ท่านผู้ชมดู นะครับ ว่าทีมงานของไล่ร้านสอนำชัย ครับ ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ